ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เดอะพายรีสอร์ทนะครับผจญภัยใกล้กรุงเทพนะครับเรามาร่วมงานกิจกรรมของ แซฟ888นะครับโดย The Pink นะครับวันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับเรานัดกับนักธุรกิจท่านหนึ่งต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่เกษียณแล้วนะครับหมายถึงว่าเกษียณอายุราชการนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่งระดับ Blue Diamond คนที่ 2 ของประเทศไทยส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามเลยครับผมนัดหมายท่านไว้เรียบร้อยแล้วไปตามกันมา ตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์วินิจรุ่งแสงนะครับนักธุรกิจ ระดับ Blue Diamond คนที่ 2 ของประเทศไทยของบริษัทแซฟ888นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอดีตอาจารย์ทำอะไรมาก่อนครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ upline ผู้เปิดโอกาสไม่มีท่านไม่มีผมในวันนี้ก็ขอบคุณคุณเล็กและพิพัฒน์อิจมาศขอบคุณครับ
ไหว้ครูแล้วนะ <laughs> ครับ
แล้ว ครับก็ เราต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีท่านไม่มีผมจริงๆแล้วก็
อ่าฮะ
ดีใจ ที่ในอดีตที่ได้ รับราชการเป็นอาจารย์ก็เป็นพ่อพิมพ์ของชาติ
ครับ อื ม
แต่การเป็นพ่อพิมพ์ของชาตินั้น มันไม่ตอบโจทย์ผมเพราะโจทย์ผมตั้งแต่เด็กๆก็คือผมอยากรวย
อืม
แต่อาชีพครูเนี่ย ก็ให้ได้แต่
เหมือนเป็นใบเบิกทางอะไรประมาณนั้นป่ะ
ใช่ ก็ได้แต่แค่พอมีพอกิน
ครับ
ไม่ตายแต่ก็ไม่โต
อ่า
จนกระทั่งมาเจอ network
ครับ
ตัวแรกซึ่ง ถามว่าชอบไหมชอบ แต่สิ่งที่ผมพบแล้วก็ รู้สึก ตอนนั้นรู้สึกท้อก็คือการที่ network เราเริ่มต้นแต่ละครั้งหนึ่งเราต้องลงทุนใหม่
อ่าฮะ
สองเราต้องหา downline ใหม่
ครับ
เมื่อ network เป็นอะไรหรือเราไปต่อไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีกก็คือต้องซื้อ
มันก็ต้องวนเวียนวนอยู่อย่างนั้นมันไม่จบ
วนเวียนใช่ จนกระทั่ง เขาเรียกอาจจะว่าเรียกบุญภาวาสนาส่ง
อ่า
ก็มาทำให้รู้จักคุณเล็กและพีพัฒน์อินทมาศ
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่ององค์กร We Are the Pink ให้ฟัง ผมฟังแล้ว get มากเลยว่าการทำ
อืม
network ให้สำเร็จอย่างยั่งยืนและถาวร ต้องมีองค์กรรองรับโดยเฉพาะองค์กร
อ่า
We Are the Pink
อ่าฮะ
ก็ concept ขององค์กรเราก็คืออยู่ไหนอยู่กัน
อ่าฮะ
ถ้าบริษัทไม่มีปัญหาเราจะอยู่ยาวไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ concept ก็คือ ไม่ต้องลงทุนใหม่ลงทุนครั้งเดียว
อ่าฮะ
องค์กรผังองค์กรก็จะเป็นของเราตลอดไป ไม่ว่าเราจะเปลี่ยน partner กี่ partner
อ่า
ก็อันนี้เป็นสาเหตุทำให้ว่า ผมรักองค์กรนี้มาก
ครับ
แล้วก็กล้าพูดบอกเพื่อนๆที่จะเข้ามาทำ network
อืม
ผมกล้าพูดเลยว่าปัจจัยของความสำเร็จที่ แท้จริงก็คือองค์กร เราจะไม่มีการเริ่มใหม่ใน
อืม
We Are the Pink
ครับ
ผมกล้าถึงบอกว่าเวลาเมื่อผมมาที่แซฟ888 ทำไมถึงผมถึงประสบความสำเร็จเร็วก็เพราะว่าหนึ่งผมไม่ต้องลงทุนใหม่
ครับ อือฮึ
downline ของผมทั้งหลายไม่ต้องลงทุนใหม่
ครับ
แล้วก็ ตำแหน่งทางธุรกิจตำแหน่งเดิมทุกคน
ครับ
แล้วก็ผังเป็นผังเดิม
อืม
ก็ต้องขอบคุณลูกๆที่ไม่มีการแตกแถวเลย ก็
<laughs>
อันนี้ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็ ผมอยู่ที่นี่ happy มาก สินค้าดีมาก
ครับ
แผนการตลาดยิ่งตอบโจทย์คือให้มากกว่าทุกที่ที่เคยทำ
ครับ
น้องๆที่เป็นทีมงานเขา happy กันทุกราย
ครับ
หน้าที่เราก็คือส่งเสริมให้ลูกๆเราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วเราก็เจริญเติบโตเองอยากจะบอกว่าเวลาเนี่ยเป็นของมีค่านะครับเมื่อเกษียณมาเนี่ย
ครับ
ผมเห็นหลายคนนะครับแม้กระทั่งอาจารย์ที่สอนผมเนี่ย
ครับ
เวลาท่านเกษียณมาเนี่ยท่านอยู่บ้านแบบ เฉาหงอยเหงา
เออ
ว้าเหว
ว้าเบี่ยวว้าเบี่ยวก็เรียก
ว้าเหวียวไม่เกิน คือที่เคยเห็นนะฮะอาจารย์ที่สอนผมมาเนี่ยไม่เกิน
<laughs> ครับ
2-3 ปี ทุกคนจะจากไปหมด
เพราะ
ผมว่าเป็นโรคซึมเศร้าผมเป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่
เพราะอะไร อืม
ชอบพูดคุย
ครับ
ชอบเดินทาง
อ่า
อย่างท่องเที่ยวเนี่ย ไม่มีทริปไหนที่อาจารย์วินิจจะพลาดคือทุกทริปผมต้องได้
นี่ ครับ
แล้วก็เงิน กล้าบอกว่าได้เยอะพอควร
เดี๋ยวให้อาจารย์ก่อนที่จะไปเรื่องนั้นนะผมอยากถามอาจารย์นิดนึงว่า
ครับ
แซฟเองเนี่ยครับ อาจารย์เริ่มเข้ามาช่วงเดือนไหน
เรามาวางแผนวางผังกัน ปลายเดือนมีนา
ปลายเดือนมีนา
ปลายเดือนมีนาแล้วก็เมษาเนี่ย
ครับ เจอโควิด <laughs> เจอโควิดกัน
เราให้วิ่ง ใช่เจอโควิดแล้วเราก็วิ่งเพื่อให้เขา ปิดตำแหน่งสูงสุด
อ่า
กัน
ครับ
เราทำจริงๆจังๆก็คือเดือน
เมษาพฤษภา
พฤษภา มิถุนา
เริ่มนับพฤษภาใช่ไหม
ใช่พฤษภามิถุนากรกฎาผมก็ขึ้นตำแหน่ง
พฤษภามิถุนากรกฎา
Blue Diamond เลยก็นับเป็นรหัสที่ 2ของประเทศไทย
ของประเทศไทย ครับตอนนี้
จะเห็นว่า อายุ
ที่กำลังจะถามอยู่พอดีว่าด้วยอายุ <laughs> ครับ
ผมว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลข ที่เราคิดว่าเราแก่เราก็แก่ทุกวันนี้ผมไม่เคยคิดว่าผมแก่ถ้า
อ่าฮะ
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตเราคิดอย่างเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
เราก็จะมีความสุขอย่างไปหาหมอทุกวันนี้ก็ไปแค่ให้หมอยืนยันว่าผมจะอายุครบ120 ปีได้
โอ้ย
แล้วก็ การไปไหนมาไหนเนี่ยผมว่านอกจาก ได้เงิน
ครับ
ได้บุญเพราะว่าอย่างเราไป กระจายสินค้าส่วนมากผมขายสินค้าเนี่ยขายเพื่อขยายทีมมากกว่าที่จะขาย
เพื่อเอากำไรขายปลีก
เอาเพื่อกำไรขายปลีก
วันนี้นะครับการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายคนเองก็ต้องบอกว่าพร้อมต้องพร้อมเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องโน้นนี่นั่น ส่วนตัวของอาจารย์เองด้วยหนึ่ง อายุก็เยอะแล้ว ก็ถือว่า วัยเกษียณแล้ว
ครับ
สอง สุขภาพ
ครับ
ก็ยังพูดง่ายๆก็ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนกับตอนสมัยรุ่นๆถูกไหมครับ
ครับ ครับ
และที่สำคัญคือวันนี้ การทำงานกับคนรุ่นใหม่สมัยใหม่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ในธุรกิจแซฟ888โดยองค์กร The Pink เนี่ยครับ มีอุปสรรคตรงนี้ไหมฮะ
ไม่มีอุปสรรคเลยผมกล้าพูดเลยว่าทุกข้อที่กล่าวมาไม่มีอุปสรรคเลย
อืม
อายุ เป็นแค่เพียงตัวเลขก็บอกแล้วว่าถ้าเราคิดว่า
อ่า
เราแก่เราก็แก่แต่ผมบอกชีวิตผมไม่เคยคิดว่าผมแก่
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าใครดูการเดินเหินการพูดจาเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าวัยเดียวกันเนี่ยผมจะกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวเดินไวมาก
ครับ
แล้วก็พูดจาเร็วฝากน้องๆว่าอย่าดูถูกตัวเอง ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราแก่เกินไปเราเด็กเกินไป
อืม อ่า
แค่คิดก็ผิดแล้วถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยคืนทำได้ไม่ได้ไม่สนใจแต่ตัวเราเนี่ยทำได้
ครับ อ่า
เราก็จะทำได้การที่เรา เห็นน้องๆที่เข้ามาอยู่ในทีมงานเราเขาเจริญเติบโตจากไม่มีอะไรกลายเป็นมีอะไรเนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจลึกๆแล้วก็การดูแล
นะครับ
ทีมงานผมก็จะมีเทคนิคการดูแลก็ เหมือน พ่อดูแลลูก
ครับ
เหมือนอาจารย์ดูแลนักเรียนที่ตัวเอง สอนมา
ครับ
ก็ให้ความรักความหวังดีความปรารถนาดีเต็มที่
ครับ
ใจเขาใจเราเมื่อเราส่งกระแสจิตไปก็ feedback กลับมาก็เต็มร้อย
ครับ อาจารย์ครับ หลายคนเองอย่างอาจารย์บอกว่าเอ้ยจริตฉันน่ะชอบ ธุรกิจ network
ครับ
แต่หลายคนก็มองอีกย้อนอีกมีคำถามอีกก็ฉันไม่ถูกจริตกับฉันน่ะฉันจะทำได้ไหมอ่ะ
ผมกล้ายืนยันว่าคนเราเปลี่ยนได้ในอดีตผมก็ไม่ใช่คนอย่างนี้
ครับ ครับ
เป็นคนที่ตรงกันข้ามเลย ไม่ชอบพูดกับคน
อ่า อ่า
หน้างอเป็นนิด
ครับ
ยังไปไหนกับเพื่อนเนี่ยนะฮะ เพื่อนคุยกับเพื่อนเขาสนิทสนมอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะอยู่เฉยๆไม่พูด
อ่า
แถมหงุดหงิดด้วยซ้ำ
ครับ
แล้วก็หน้างอใส่ด้วย
อ่า
แต่พอมาคิด ทางกลับกันว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม
ครับ
เราไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้เราต้อง ลองเปลี่ยนแปลงดู
ครับ
แล้วแค่ทดลองเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็เจอผลดีเอาเพื่อนยิ้มให้เพื่อนของเพื่อนยิ้มให้
อืม
โทรคุยกันไลน์คุยกัน
ครับ
ก็มีความสุขแท้จริงก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะคิดผิด
ครับ
ว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้มนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม
ครับ ครับ
ผมกล้าพูดว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้
ครับ
ถ้าใจเราคิดว่าเราเปลี่ยนได้
โอเคครับ
แต่ถ้า mindset ของคุณบอกคุณเปลี่ยนไม่ได้
ก็จะเปลี่ยนไม่ได้
100% คุณเปลี่ยนไม่ได้
ครับโอเค
แต่ผมกล้าพูดว่าทุกคนเปลี่ยนได้ครับยืนยัน
ครับ ครับระบบ The Pink สามารถที่จะสอนเขาได้ไหมฮะ
ผมกล้าพูดเลยว่าองค์กร We Are The Pink ของเรามีระบบ6วงกลมที่สุดยอด
ครับ
สอนจากคนพูดไม่เป็นให้สามารถพูดเป็นได้
อืม
สอนจากพูดเยอะเกินไปให้กลายเป็นพูดพอดี
อ่า
สอนจาก ไม่กล้าที่จะยืนต่อหน้าผู้คน
ครับ
เราสอนให้กล้าแล้วก็เราให้ความรู้ทุกวันทุกวันทั้งออฟไลน์ออนไลน์เรา ฝึกทุกวันถ้า
ครับ
คิดว่าเราตั้งใจจริงเนี่ย ทุกคนเปลี่ยนได้ฝึกได้ที่นี่เปรียบเสมือนเรามีโรงงานที่เป็นเครื่องจักรผลิตความสำเร็จความสำเร็จนั้น
คือที่นี่มีระบบ
ต้องมีระยะเวลารอคอยได้
อืม
เราต้องอดทนรอคอยความสำเร็จได้การทำ network นั้นก็ต้องมีระยะเวลารอคอยแต่สำหรับWe
ครับ
Are The Pink แล้วก็โดยเฉพาะแซฟ888เนี่ยไม่นานเกินรอเพราะแผนมันเอื้อสินค้ามันเอื้อเต็มที่ใส่ใจแล้วช้าสุดเนี่ย3
ครับ
ปีสุดยอดทุกคนต้อง เห็นผลสำเร็จแน่นอน
ครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์ ขยายความนิดนึงครับว่า6วงกลมมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ไอ้หกวงกลมของเราเนี่ยนะครับอันแรกวงกลมอันแรกก็คือขายของชวนคนแล้วก็ปลูกฝังกันมาว่าเป็นวงกลมวงแรก
ครับ
ซึ่งทุกคนต้องทำและต้องทำด้วยตัวเอง
อืม
ไม่ใช่ก็เรียก upline ไปช่วย
อืม
ถ้าขายไม่ได้ชวนไม่ได้มันก็มีวงกลมที่2รองรับก็คือ4วิชาพัฒนาผู้นำครับก็คอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์ส1วัน
สี่วิชาพัฒนาผู้นำ ครับ
เต็มๆก็จะสอนเรื่อง วิชาสินค้า นะครับให้รายละเอียดของสินค้า
ครับ
แล้วก็แผนธุรกิจ
ครับ
ทำหน้าที่เป็น MC ง่ายๆได้ แล้วก็สามารถแชร์ประสบการณ์สินค้าได้
อืม
แค่4อย่างนี้ เราก็สามารถไปต่อในวงกลมวงที่3ได้
ครับ
วงกลมวงที่3ก็คือการทำ House Meeting
อืม
House Meeting เนี่ย โอเค ถ้าเรายังไม่เก่งเราก็จะเชิญ
ครับ
upline มาช่วย
ครับ
นะครับแต่ตัวเราก็ต้องเป็นตัว
หลัก
หลัก
ครับ
ในการ ให้มันรันงานไปให้ได้
ครับ
นะครับคราวนี้ก็จะถือวงกลมวงต่อไปก็คือ OPP
ครับ
OPP เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยเราจะจัดจังหวัดละครั้ง นะครับ ส่วนมากถ้า We Are The Pink ก็ เบื้องต้นหลักๆก็คือคุณเล็กและพีพัฒน์เนี่ย ลงไปทำให้
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยบางที่อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณเล็ก ต้องไปอีกที่หนึ่ง
อืม
ส่วนทีมผมซึ่งเป็นทีมกำลังโตเนี่ย ต้องไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ก็เวลามันชนกัน ผมก็สามารถจัดแยกกันได้
ก็ต้องแยกไป
วงกลมที่ 5 ก็คือคอร์ส TTT คอร์ส TTT เนี่ยก็คือคอร์สที่เรากำลังจัดกันที่ เวทีใหญ่
ครับ
ก็คือ Train the Trainer ก็คือ สอนผู้นำให้เป็นผู้นำ
อ่า
คอร์สเนี่ยผมกล้าพูดว่าสุดยอดเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ เปลี่ยนจาก ภาวะ ผู้ตามให้เป็นผู้นำได้
ครับ
แน่นอนการทำ network เนี่ยเราจะต้องเป็นทั้งใส่หัวโขนทั้งสองหัวโขนก็คือในฐานะผู้ตาม
ครับ
กับในฐานะผู้นำ
ครับ
ก็จะมี เดือนเว้นเดือน
ครับ
ก็ผมกล้าพูดว่าเป็นคอร์สที่สุดยอดทุกคนต้องมา
ครับ
ถ้าใครมาไม่มาเนี่ยผมว่าพลาดมาก
ครับ
แล้วก็วงกลมบทสุดท้ายวงกลมที่ 6 ก็คือ แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือรับเข็มประกาศเกียรติคุณ
ครับ
กับการไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ทุกอย่างของเราขณะนี้ในองค์กรเรา We Are The Pink เนี่ย
ครับ
จิ๊กซอว์ทุกตัวนี้ครบ ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าน้องๆหลายคนมองดู network แล้วจะหา network ดีๆทำก็อยากฝาก
ครับ
We Are The Pink ไว้ในหัวใจ
ครับ
แล้วก็มี partner ชื่อ แซฟ888 นะครับผมว่าจิ๊กซอว์ทุกส่วนเนี่ยครบ
ครับ
คุณจะต้องไม่เสียใจอย่างที่ผมเคยเสียใจคือต้องเริ่มต้นใหม่
ครับ
ที่นี่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่สามารถต่อยอดอย่างเดียวคิดที่ว่าถ้าเราไม่มีการเริ่มต้นใหม่ไม่มีการลงทุนใหม่ สำเร็จกับสำเร็จเท่านั้นครับ
ครับโอเคครับโอ้โหวันนี้แทบจะไม่ต้องถามอะไรเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์โซโล่ยาวเลยนะครับวันนี้ได้ไอเดียหลายอย่างคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดถึงเราจะอายุมากแต่ด้วยธุรกิจไม่ได้จำกัดอายุไม่ได้จำกัดประสบการณ์หรือไม่จำกัดความรู้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าอยากสนใจอยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับก็ติดต่ออาจารย์เบอร์อะไรครับ
ขอบคุณครับ 0946982965 ครับ
อีกทีครับ
0946982965 ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้นะครับ
ตรงนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยโดยตรงนะครับ สุดท้ายก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับวันนี้อยากให้ทุกท่านฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปดีๆนะครับนำเสนอ เรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ